อยากเอาชนะคนมีอีโก้สูงมากที่สุดในโลกต้องทำยังไงดีคะ คือคุณต้องเข้าใจงี้ คนมีอีโก้หนึ่งครับ ไม่ชอบให้เราเนี่ยเอาชนะครับ นี่คือกฎเหล็กของคนมีอีโก้เลยครับสองครับ คนมีอีโก้ไม่ชอบให้เราจับผิดครับ สามครับ คนมีอีโก้ไม่ชอบให้เรา ข่มครับ คือครูคมมักเจอเคสลักษณะนี้ ผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงแกร่งนะครับ หาเงินหาทองนะครับ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบครัวทุกสิ่งทุกอย่างทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยได้ดีหมดเลย แต่ว่าบางทีเราก็มักที่จะไปข่มผู้ชาย ซึ่งบางทีผู้ชายอาจจะหาเงินได้น้อยกว่า แล้วมันจะอาจจะมีคำบางคำของเราเช่น ดูสิฉันหาเงินได้มากกว่าคุณอีกแต่คุณนะแต่ละวันคุณทำอะไรบ้างคุณหาอะไรได้บ้าง คือผู้ชายก็รู้สึกว่า ตัวเองไม่ได้รับความสำคัญ รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนอ่อนด้อย รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าครับ ซึ่งคู่ลักษณะนี้มันอยู่กันยากมากครับ ยิ่งถ้าฝั่งผู้ชายเป็นคนมีอีโก้ด้วยแล้วเนี่ย ฉะนั้นเนี่ยคนมีอีโก้มันมีนิสัยแบบนี้ครับ เราจะต้องใช้สูตรของการบงการเสือครับ ในฐานะเหยื่อครับ คุณอยากได้สูตรในการโน้มน้าวใจคนมีอีโก้แล้วได้ผลทันทีไหม คนมีอีโก้เนี่ยถ้าคุณไปพยายามเอาชนะมันเอาชนะคุณตายครับ ต่อให้มันผิดมันก็จะบอกว่าถูก ต่อให้คุณถูกมันก็จะบอกว่าผิด เพราะสำหรับคนมีอีโก้ถ้าถูกใจเลวยังไงก็ว่าดี แต่ถ้าไม่ถูกใจดียังไงก็มันก็จะบอกว่าเลว คุณทำดีมา100 ครั้ง แต่คุณดันไปเถียงมันแค่ครั้งเดียว มันจะมองว่าคุณผิดมาทั้งชีวิตไอ้ที่ทำดีทั้งร้อยไม่นับครับ นั่นคือลักษณะของคนมีอีโก้ครับ ฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะสนทนากับคนมีอีโก้หนึ่งครับ คือคุณจะต้องแสดงออกครับ ว่าเราเนี่ยเป็นฝ่ายเดียวกัน คือคนมันยกอีโก้ขึ้นมาสู้กับคุณไม่ได้ ถ้ามันรู้ว่าคุณเป็นฝ่ายเดียวกัน แต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่มันเห็นว่าคุณเนี่ยต่อต้านมันโต้เถียงมันต่างๆ มันก็จะยกอีโก้ขึ้นมาต่อสู้กับคุณ แสดงว่าในเคสของคนที่รู้สึกว่าเนี่ยแฟนมีอีโก้สูงที่สุดในโลกแสดงว่าอะไรครับ คุณก็ไปพยายามยกเหตุผลต่อสู้กับเขาครับ มันยิ่งทำให้คนมีอีโก้เนี่ยยิ่งอยากต่อกรกับคุณมากขึ้น ฉะนั้นคือละลายอีโก้ของเขาคือทำให้เขารู้สึกว่าเราเป็นฝ่ายเดียวกัน สองครับ คือการนำเสนอ ทางออกใหม่ บนความเชื่อเขาเองครับ ไม่ใช่บนความเชื่อของเราเอ้ยฉันบอกแบบนี้ ฉันสั่งแบบนี้ ฉันเตือนแบบนี้ ฉันว่าแบบนี้ไม่ได้ครับ แต่เราต้องนำเสนอบนความเชื่อของเขาเองสามครับ ทำแบบเนียนๆ เพราะพวกนี้เวลามันตั้งอีโก้กับคุณแล้วเนี่ย มันระวังตัวเองครับ ยกตัวอย่างเช่น แฟนของคุณอาจจะเป็นคนที่ติดเพื่อน ออกไปปาร์ตี้ ไปสังคม ไม่ค่อยสนใจเรา สนใจแต่เพื่อน คนมีอีโก้มันไม่ได้ใช้เหตุผลจริงๆแล้วครับ ในหัวของมันมันใช้แต่อารมณ์ เพราะมันมุ่งแต่ชนะจนลืมคิดครับ แต่เราเนี่ยใช้วิธีการคิดครับ ถึงจะชนะ ออกไปปาร์ตี้ไปดื่มกลับบ้านดึกดึกดื่นดื่นบางทีมันนอนบ้านเพื่อนต่างๆ บ้านช่องไม่ยอมกลับปล่อยให้เราอยู่คนเดียว ครูคมเลยสอนวิธีการพูดนี้ครับ เช่น เขาจะทำอะไร เห็นด้วยครับ และสิ่งที่น่าคิด โดยการนิยามตัวตน สูตรมันคืองี้ เวลาที่เขาจะออกไปไหนอ่ะ มันก็จริงนั่นแหละเพราะว่าคุณก็ทำงานเหนื่อยมาเยอะนะแล้วคนเราเนี่ยมันก็ต้องรีแลกซ์กันบ้างคนเรามันต้องพักผ่อนกันบ้างเป็นเรื่องปกติธรรมดาฉันก็เข้าใจคุณแหละ เสมอมาฉันก็เข้าใจคุณแล้วฉันก็รู้ว่าคุณทำงานหนักเห็นไหม คนมีอีโก้เนี่ยถ้ามันเห็นว่าคุณเป็นพวกเดียวกันกับมัน มันจะไม่ตั้งการ์ด แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเฮ้ยจะไปทำไมนักหนาวะนะครับมันจะเครียดอะไรนักหนาคนเราเนี่ย ฉันยังไม่เครียดเลยฉันอยู่บ้านเนี่ยฉันทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือมันก็จะพยายามต่อสู้กับคุณแต่ถ้าคุณบอกเนี่ยฉันเข้าใจ คนเรามันก็ต้องพักผ่อนบ้างนานปีทีหนมันเป็นเรื่องปกติธรรมดา ฉันก็เห็นด้วยอีกฝ่ายก็โอเค ใจเย็นแต่คราวนี้ครับแต่คุณก็บอกว่าเนี่ยแต่คุณก็รู้ไม่ใช่เหรอเห็นไหมมันคือการนิยามว่าคุณก็รู้ไม่ใช่เหรอคำนี้คำว่าคุณก็รู้ไม่ใช่เหรออีกฝ่ายจะรู้สึกว่ามันเป็นความจริงไม่ว่าคุณพูดอะไรก็ตามแต่มันจะเป็นความจริงสำหรับเขาเสมอแต่คุณก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าเพื่อนกลุ่มนี้ เวลาคุณไปนั่งกินน่ะมันก็คุยกับเราดีแต่ถ้าคุณลุกออกจากโต๊ะเมื่อไหร่คนพวกนี้มันก็นินทาคุณอยู่บ่อยๆไม่ใช่เหรอ คุณก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าคนเหล่านี้ก็จ้องจะหักหลังเราไม่ใช่เหรอคุณจะต้องเอาความจริงในบริบทตรงนั้นมาใส่ตอนท้ายครับว่าคนพวกนี้มันมักมีนิสัยอะไรบ้าง เอามาใส่ครับแฟนของคุณจะรู้สึกว่าเขาเห็นข้อเท็จจริงครับและเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนคิดและเขาจะเกิดความเชื่อและพฤติกรรมของเขาหลังจากนี้มันจะเริ่มฟอร์มนิสัยใหม่ คือมันเหมือนกับว่าคุณเอาแว่นตาจากที่มันเคยติดเพื่อนมันรู้สึกว่าเพื่อนเฮฮาปาร์ตี้เพื่อนเป็น ใจถึงพึ่งได้แล้วก็ตามแต่แว่นหรือทัศนคติที่มันเคยสวมเนี่ยมันเป็นแบบนี้แต่วันนี้คุณได้เปลี่ยนนิยามใหม่แต่คุณก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าเพื่อนของคุณกลุ่มนี้มันเหมือนกับคุณเอาเลนส์อันใหม่หรือทัศนคติอันใหม่มาสวมครับให้เขามองว่ากลุ่มเพื่อนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเพื่อน ที่แย่ สิ่งนี้จะทำให้คนมีอีโก้เชื่อทุกคำที่คุณพูดแต่ไม่ได้เชื่อเพราะเราเป็นคนพูดแต่เชื่อเพราะเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนคิดเองคนมีอีโก้ไม่ชอบให้ใครมายัดเยียดความคิดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเลยจะต้องมีวิธีการพูดแบบ เนียนๆบางเคสก็เอาไปปรับใช้กับแม่สามีนะครับบางทีแม่สามีเข้ามายุ่งวุ่นวายในครอบครัวมากเกินไปฝั่งผู้หญิงก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่ค่อยสบายใจนะครับผู้หญิงก็จะบอกแบบนี้ว่า ฉันก็เข้าใจคุณนั่นแหละว่าคนเรามันก็ต้องรักพ่อรักแม่เลือดมันก็ต้องข้นกว่าน้ำอยู่แล้วถ้าเป็นฉันฉันก็รักเป็นฉันฉันก็ต้องปกป้องอยู่แล้วเรื่องอะไรเราจะต้องไปปกป้องคนนอกเห็นไหมมันดูเข้าใจนะแต่คุณก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าแม่ของคุณน่ะบ่อยครั้งเลยที่จะรักพี่ของคุณมากกว่าด้วยซ้ำหรือรักน้องของคุณมากกว่าด้วยซ้ำแต่คุณก็รู้ไม่ใช่เหรอ ว่าแม่ของคุณเนี่ยก็ไม่ได้ชอบหน้าฉันอยู่แล้วเขาไม่ค่อยชอบ ที่ฉันเข้ามาคบหากับคุณอยู่แล้วนี่คุณก็รู้ไม่ใช่เหรอแต่ไม่เป็นไรนะก็แล้วแต่คุณนะแล้วแต่คุณจะเลือกฉันก็ไม่ได้ว่าอะไร ฉันก็เข้าใจคุณนะเอาเลยคราวนี้สมองของแฟนคุณก็จะรู้สึกว่าเขาก็รู้อยู่นี่ว่าแม่ของเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฉะนั้นเนี่ยการที่เขาเป็นคนหูเบาอาการเหล่านี้มันจะหายทันทีครับแต่มันจะพยายามจ้อง ไปยังแม่ของเขาว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันจริงหรือไม่จริงจิตใจของเขามันจะเป็นกลางมากขึ้นครับ ซึ่งมันจะเบนน้ำหนักมาทางเราได้มากกว่า เรื่องนี้ไปทบทวนครับในคอร์สสั่งรักครับ และคอร์สสั่งจิตแฟนอีโก้ครับ